สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเซียนตัวใหญ่นะครับ นี่ไมค์ใกล้ๆปากกันนะเนี่ยนะฮะ ก็คงจะดังใช้ได้อยู่หรอก นะครับ <coughs> ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมาทุกวันมาทุกวันเจอผมทุกวัน นะครับวันไหนไม่ได้มานี่หงุดหงิด นะครับยังไงก็ต้องหาพระหาอะไรมาให้ชมอยู่ได้นะครับ ถูกใจกันบ้างไม่ถูกใจกันบ้างมันเรื่องปกตินะครับในการดูพระในการเล่นพระ นะครับคงจะไม่ถูกใจซะทุกคนอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็คงจะมีหลายๆท่านนะครับที่ถูกใจผมบ้าง นะครับเนาะ การดูพระก็ เหมือนเดิมนะฮะพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่าเป็นหลักที่ใช้ในการดูพระ นะครับพระเก่าพระใหม่นะครับ แต่ถ้าบางทีพระใหม่มากบางทีก็ที่สร้างเพิ่งสร้างเงี้ยบางทีธรรมชาติความเก่าเราก็จะดูยังไงนะฮะก็ดูที่ความสวยเอา นะครับดูที่ความสวยเอาแต่ผมเล่นพระใหม่ก็ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกผมบอกตรงๆส่วนใหญ่ชอบเล่นพระเก่า นะครับส่วนใหญ่ชอบเล่นพระเก่าแต่ก็เล่นได้ฮะเล่นได้หมดแหละเล่นได้หมดแหละนะครับขอให้เป็นพระเป็นเครื่องรางนี่เล่นได้หมด แต่ก็อยู่ที่ความถนัดหรือเปล่านี่ต้องถามอย่างนี้มากกว่านะครับ ไหนมาดูกันเนาะวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง นะครับไหนมาดูกันเพราะว่าได้มาไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ก็พอได้มา ให้มาชมนะฮะพอได้มาพูดคุยกันนะครับ <coughs> ผมซูมกล้องเข้าไปก่อน วันนี้ได้พระ พื้นที่มาองค์หนึ่ง นะครับพอดีน้องเขาเก็บไว้ให้ หลวงพ่อก้อนฮะ หลวงพ่อก้อนเนี่ยนะครับเป็น ท่านเป็นพระ พื้นที่ อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับปี18นะครับเหรียญรุ่นแรกปี06นะครับที่ผมได้มาวันนี้คือเหรียญ รูปไข่นะครับเหรียญรูปไข่ สมาธิเต็มองค์นะครับ ปี18เนื้อทองแดง ถามว่าสวยไหมนะครับเหรียญนี้ไม่ถึงกับสวยหรอกฮะ นะครับเหรียญนี้ไม่ถึงกับสวยหรอกราคาสวยๆก็ประมาณเท่าไหร่ ผมเห็นเขาเล่นกันอยู่นะแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อขายอะไรกับเขาหรอกนะครับเห็นเขาเล่นกันอยู่สวยๆนะก็ประมาณสัก 3,000 กว่าบาท 4,000 4,000 กว่าบาทประมาณนี้มั้งแล้วแต่ใครขายอะไรประมาณนั้น นะครับ สภาพนี้ก็คงจะไม่ได้แพงมากนะฮะแต่ผมดูแล้วเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ ดูง่ายอีกเหรียญหนึ่งนะครับคือต้องบอกก่อนว่า พระพวกนี้นะครับขนาดเซียนยังโดนนะผมบอกก่อน ขนาดเซียนยังโดนฉะนั้นบางทีเนี่ยในการเล่นพระ นะครับเราต้องหาเขาเรียกว่าไงล่ะ หาจุดที่ เราคิดว่าเป็นจุดที่ดูแล้วเหรียญแท้ต้องมี นะครับเหรียญแท้ของหลวงพ่อก้อนนะครับจุดที่ต้องมีก็จะมีตรงขอบนี้ นะครับ1จุด นะครับแล้วก็ตรงเส้น คำว่าหลวงพ่อเนี่ย เห็นไหมไม่เห็น ตรงเส้นคำว่าหลวงพ่อเนี่ยจะมีเส้นเฉียงลงมาอีก1จุด นะครับ ประมาณนั้นแหละแต่ส่วนตัวผมจะดูยันข้างหลังอีก1จุด คือที่ผมพูดอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเราไปดูแต่ ตรงเนี้ย นะครับตรงนี้ของเก๊ก็มี นะครับถ้าเราไปดูแต่ตรงเนี้ยเราจะรู้ได้ไงฮะถ้าพระเขาเลี่ยมทองมาเราต้องแกะทองดูใช่ไหม นะครับฉะนั้นนะเราต้องหาในการเล่นพระพวกนี้เราต้องหาจุดที่เราคิดว่าเราไม่ต้องแกะทองแล้วเราเห็น นะครับผมบอกเลยว่าเหรียญหลวงพ่อก้อนเนี่ย เหรียญปี18เนี่ยผมก็เห็นมาพอสมควรนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เก่งนะผมบอกก่อน นะครับไม่ต้องแกะทองนะฮะดูยันตรงนี้เราก็รู้แล้ว นะครับดูแค่ตรงนี้เราก็รู้แล้วของเก๊ที่เคยเห็นมานะครับไม่เหมือนกัน นะครับเนาะ นะครับฉะนั้น สิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่า ถ้าเราเคยเห็นของ เราก็จะมีเขาเรียกว่าไงนะเราก็จะมีโอกาสในการหยิบพระได้มากกว่าเขา นะครับเหรียญนี้ ผมพูดตรงๆผมก็ยังไม่รู้เลยผมเช่ามาเท่าไหร่เพราะว่าเขาตีรวมราคารวมมาให้ นะครับผมก็ไม่รู้เขาคิดราคาผมเท่าไหร่ผมไม่ได้ถามนะครับเพราะว่าผมซื้อพระผมซื้อหลายองค์ ส่วนตัวผม ดูแท้นะครับแต่ผมไม่รู้ท่านอื่นดูแท้หรือเปล่า เหรียญหลวงพ่อก้อนปี18นะครับน่าใช้นะเป็นเหรียญที่น่าใช้ นะครับลองหากันลองหาใช้ดูนะราคาก็ไม่แพงมากเท่าไหร่หรอกครับราคาก็ไม่แพงมากเท่าไหร่แต่ของเก๊มี เยอะอยู่นะครับของเก๊เยอะอยู่นะครับยังไงก็เวลาเช่าซื้อก็ ระวังนิดนึงเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้ดูยากเย็นอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับถ้าถามผมนะ ก็ไม่ได้ว่าดูยากเย็นอะไรขนาดนั้น นะครับเนาะ ลองดูฮะเผื่อมีท่านใดชอบนะครับเผื่อมีท่านใดชอบ นะครับ แล้วนี่ฮะ นี่ สำหรับคนชอบเสี่ยงดวงคนชอบเล่น คนที่ชอบเกี่ยวกับการพนันนะครับผมไม่ได้บอกว่าให้หลายๆท่านนะครับ ไปเล่นการพนันไปอะไรพวกนี้ไม่ฮะไม่ได้พูดตรงนั้นเลยนะครับคือพุทธคุณของเขาเรียกว่าไงล่ะพุทธคุณของในการสร้างพระแต่ละอย่างเนี่ย นะครับบางอย่างก็ชี้เฉพาะเจาะจงไปเลยนะว่า พุทธคุณในการสร้างเนี่ยทางไหนนะครับเมตตามหานิยมนะฮะเด่นโชคลาภเด่นเงินทองเด่นสายเหนียวเด่นคงกระพัน นะครับหรือว่าเด่นเกี่ยวกับการเล่นการพนันก็มีนะฮะ นี่ที่ผมถืออยู่นี่คือเหรียญ ยี่กอหง นะครับยี่กอหงนี่ก็ ถ้าพูดตรงๆก็เป็นเทพเจ้าแห่งการพนันเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเราชอบเล่นเนี่ยนะฮะหาเหรียญนี้ติดตัวไว้ นะครับหาเหรียญยี่กอหงผมไม่ได้บอกว่าต้องเป็นเหรียญรุ่นนี้นะฮะ นะครับเหรียญยี่กอหงก็เห็นสร้างหลายๆที่นะฮะ นะครับลองหาเหรียญยี่กอหงติดตัวไว้นะครับถ้าเราเป็นคนที่ชอบเล่นชอบเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้ นะครับแต่เหรียญที่ผมถืออยู่เนี่ยนะฮะนะครับเขาเรียกว่าเหรียญยี่กอหงนะฮะพิธีบ่วงสื่อเฮงนะครับ เฮงหมื่นเรื่อง นะครับท่านขุนพันธ์นะครับ ขุนพันธ์นะฮะปลุกเสกเดี่ยวปี41นะเหรียญที่ผมถือนี่เป็นเหรียญกระไหลทอง นะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะต่อโคดราหู นะครับต่อโคดราหูสองฝั่งเลยแล้วก็เลี่ยมเงิน นะครับมีกล่องเดิมมาด้วยนะได้กล่องเดิมมาด้วยนะถ้าไม่ได้กล่องเดิมผมไม่เอานะเนี่ย พอดีได้กล่องเดิมมานะครับเหรียญนี้ก็ถือว่านักเสี่ยงโชคเนี่ยนะฮะชอบ นะครับนักเสี่ยงโชคนี่ชอบนะครับลองหาติดตัวไว้นะครับมันก็ไม่เสียหายอะไรเนาะนะครับเผื่อเราชอบเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้ นะครับนี่เป็นเหรียญยี่กอหง นะครับถ้ารุ่นที่ผมถืออยู่นี่นะฮะปี41ขุนท่านขุนพันธ์นะครับ ปลุกเสก ขุนพันธ์นี่ก็โอ้โหจอมขมังเวทเลยนะก็ไม่มีใครรู้จักขุนพันธ์นะครับที่โด่งดังมากนะครับ หลายๆท่านต้องรู้จักแน่นอน นะครับ <coughs> ก็จตุคามรามเทพนะครับของที่ท่านขุนพันธ์เนี่ย นะครับต้องรู้จักแน่นอนนะเกี่ยวกับจตุคามรามเทพนี่ ท่านขุนพันธ์มีชื่อเสียงมากนะครับนี่ก็ท่านขุนพันธ์เสกเหมือนกันปี41นะครับต่อโคดราหูต่อโคดราหู สวยดีนะฮะสวยดีนะครับสวยดีแล้วก็เลี่ยมเงินฮะแล้วก็เลี่ยมเงินนะครับส่วนนี้ เป็นเหรียญจอบเล็ก นะครับเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยนะครับ คือผมแยกอย่างนี้ดีกว่าเหรียญจอบใหญ่กับจอบเล็กเนี่ยนะฮะถ้าเหรียญจอบใหญ่เนี่ยจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ข้างๆนะครับเหรียญจอบใหญ่จะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ข้างๆวิ่งทั่วเลยถ้าเหรียญจอบเล็กจะไม่มีเม็ดไข่ปลานะครับเอางี้ดีกว่าแยกกันง่ายๆดีกว่า นะครับเหรียญ จอบหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาค่อนข้างแพงเหรียญหนึ่งเหมือนกัน นะครับทำไมถึงมีราคาค่อนข้างแพงก็เพราะว่ามีค่านิยมฮะพอมีค่านิยมก็ทำให้ ของมีราคาที่คนต้องการหาเยอะนะครับพอคนต้องการหาเยอะ ก็ทำให้ ท่านใดมีก็โก่งราคาไปก็มีคนซื้อนะฮะพอมีคนซื้อก็ทำให้สามารถที่จะบวกราคาได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็เท่านั้นเองนะฮะก็เป็นนกลไกของตลาดไป อันไหนที่มีคนมีปริมาณเยอะนะครับค่านิยมคนอาจจะไม่เยอะก็ราคาก็อาจจะไม่แพง นะครับเท่านั้นเองนะฮะฉะนั้นนะครับ เหรียญจอบเล็กจอบใหญ่หรือว่าจะเป็นรูปหล่อเนี่ยนะฮะหลวงพ่อเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมีค่านิยมค่อนข้างมากทำให้พระเครื่องของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยนะครับมีราคา มีราคานะครับเล่นกันว่าหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน นะครับแล้วแต่ว่าพระอยู่ในมือใครแล้วแต่ว่า พระอยู่กับใครด้วยนะฮะแล้วแต่ใครซื้อด้วยนะครับ พระอยู่กับ คนที่ขายแพงแต่ถ้าเกิด คนซื้อไม่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะฉะนั้นต้องเป็นองค์ประกอบกันนะครับระหว่างคนขายกับคนซื้อนะฮะต้องมีน้ำหนักพอๆกัน นะครับเนาะนะฮะฉะนั้นนี่เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับเด่นยังไงฮะหลวงพ่อเงินผมพูดตลอดเลยนะครับโชคลาภเมตตาเงินทองแล้วก็ที่สายที่ไม่เป็นสองรองใครก็คือสายเหนียว นะฮะหลวงพ่อเงินนี่สายเหนียวนี่ไม่เป็นสองรองใครสุดยอดนะครับ เรื่องความเหนียวคงกระพันนี่หลวงพ่อเงินนี่นะครับนี่ฮะ นี่ก็สวยได้มาเขาใส่กล่องมาอย่างนี้ นะครับ ราหูครับ กะลาแกะกะลาเผือกอย่างนี้เขาเรียกว่ากะลาเผือก นะครับอย่างนี้เขาเรียกกะลาเผือก หลวงพ่อปิ่นฮะอย่างนี้ตีทางพ่อปิ่นครับหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสาทองฮะ จังหวัดนครปฐมครับ ราหูกะลาเผือกเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเป็นกะลาเผือกราหูกะลาแกะเนี่ย นะครับถามว่าพุทธคุณเด่นทางไหนนะครับเสริมดวงครับหนุนดวงครับกลับร้ายกลายเป็นดีครับใครที่ตกปีชงใครที่ดวงตกนะฮะ รู้สึกว่าตัวเองดวงตกรู้สึกว่าตัวเองตกปีชงนะครับรู้สึกโอ้ยไม่สบายใจเลย นะครับท่านหาราหูฮะราหูกะลาแกะนะครับ ไม่มีเก่าก็หาใหม่ นะครับติดตัวไว้ นะครับเป็นความเชื่อที่ว่าจะเสริมดวงแล้วก็หนุนดวงนะครับ เสริมดวงให้หนุนดวงให้ดีดังเดิมให้ดียิ่งยิ่งกว่าเดิมนะฮะถ้าไม่มีราหูนะครับก็หาเมฆพัดหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ แต่ผมว่าหาราหูน่าจะง่ายกว่าไหม นะครับหาราหูน่าจะง่ายกว่าเนาะ <laughs> แต่ก็แล้วแต่นะบางท่านมีอยู่แล้วก็ใช้ไปนะครับคือ พระราหูเนี่ยนะฮะ แล้วเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะราหูนี่เด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสายเหนียวเพราะว่าราหูนี่ดื่มน้ำอมฤต นะครับอะไรฆ่าก็ไม่ตายขนาดจากพระนารายณ์ขว้างเข้าไปนะฮะขาดครึ่งท่อน ก็ไม่ตายเพราะว่าดื่มน้ำอมฤตเข้าไปแล้ว นะครับฉะนั้นนะครับราหูเนี่ยนะฮะ เด่นมากนะครับเกี่ยวกับด้านเสริมดวงหนุนดวงนะครับเนาะหาใช้ดูนะฮะหาใช้ดูนะครับที่ผมถืออยู่นี่คือราหูกะลาแกะเป็นแต่เป็นกะลาเผือกหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสาทองจังหวัดนครปฐมครับ อ่ะ องค์ต่อไป องค์นี้นี่ฮะเป็น เขาเรียกว่า เหรียญหล่อหยดน้ำ นะครับเหรียญหล่อหยดน้ำหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับนี่เป็นเนื้อนวโลหะ นะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลปี20ครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลปี20ก็จะมีหลวงปู่โต นะครับหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อเต๋นะครับแล้วก็เกจิที่อยู่ในยุคขนาดนั้นนะฮะปลุกเสก นะครับถามว่าดีไหมดีฮะนะครับผมถือว่าเป็นเหรียญที่น่าใช้ราคายังสามารถจับต้องได้ นะครับเป็นเหรียญที่น่าใช้เหรียญหนึ่งที่ราคายังสามารถจับต้องได้นะฮะ นะครับเหรียญหล่อหยดน้ำนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิง เนื้อนวโลหะรุ่นสร้างโรงพยาบาลปี252 2520นะฮะพูดเต็มๆดีกว่า 2520 ถ้าพูดกันแบบง่ายๆก็ปี20เลยประมาณนี้ นะครับ สวยนะครับน่าใช้นะฮะราคาก็เห็นเขาขายกันก็น่าจะอยู่ที่หลักพันนะฮะก็ยังไม่ได้แพงมาก นะครับยังไม่แพงมากก็เราก็ยังสามารถหาได้ฮะยังสามารถหาได้จริงๆแล้ว อย่างท่านที่ต้องการ มีพระเครื่องที่หลวงปู่โตเสกเนี่ยมีอีกหลายหลายอย่างนะครับที่ท่านเสกแล้วราคาไม่แพงสามารถจับต้องได้แต่ส่วนใหญ่แล้วก็อยากได้แต่พระที่แพงๆอะไรประมาณนี้ นะครับก็จะทำให้ ในการซื้อหาเราก็อาจจะยากนิดนึงแต่ก็มันเป็นการใฝ่ฝันเป็นการ ต้องการนะฮะที่เราต้องการมีอะไรประมาณนั้นบ้างนะครับแต่ถ้าไม่ซีเรียสนะฮะมีอีกหลายๆอย่างเลยที่หลวงพ่อท่านเสก นะครับนี่อย่างเหรียญหล่อหยดน้ำวัดไร่ขิงนี่ก็ดีนะฮะ หลายๆเกจิปลูกเสกด้วยปู่โตปู่เพิ่มปู่เต๋โอ้สุดยอดนะครับ ไม่ธรรมดา นะฮะ อีกสักองค์อีกสักองค์นะครับอีกสักองค์เนาะ องค์นี้ก็สวย องค์นี้นางพญาครับนี่พระผมชอบเลยพระกู่พระเก่านี่ นะครับองค์นี้เป็นนางพญาถ้าพิมพ์อย่างนี้นะครับ ถ้าพิมพ์แบบนี้นี่ ผมดูเป็นกุโลงทอ นะครับผมดูเป็นกุโลงทอ จริงๆแล้วไม่ว่าจะกุไหนก็ช่างกุ โลงทอกุนางพญาก็ช่างนะฮะถ้าถามผมนะ พุทธคุณไม่ได้หนีกันหรอกครับให้มีใช้ให้มีใส่ให้มีห้อยนะฮะ นะครับองค์นี้ผมตีเป็นนางพญากุโลงทอ นะครับส่องดูแล้วธรรมชาติความเก่ามีพิมพ์พระสวยนะครับเราจะมองเห็นเลยพระมีสภาพโดดเด่นเลย นะครับ ก็ถามว่าสวยไหมสวยดีฮะสวยดีเป็นพระที่น่าใช้นะเป็นอยู่ในชุดเบญจภาคีนะพระนางพญานี่ นะครับท่านั้นพุทธคุณเด่นทุกอย่างนะครับเมตตามหานิยมโชคลาภคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับสุดยอดนะฮะนางพญาพิษณุโลก นะครับ อ่ะก็ประมาณนั้นละฮะประมาณนั้นเนาะนะครับพระที่ได้มาวันนี้ก็ ไม่ได้เยอะแยะมากมายหรอกครับแต่ก็พอได้มาพูดมาคุยกันนะครับในระดับหนึ่ง นะครับอย่างไรแล้วนะครับ ผมเซียนตัวใหญ่ก็ มาทุกวันนะครับมาทุกวันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับผมจะพยายามนะครับพยายามหาพระหลายๆอย่างนะครับเอามาให้ชมเอามาให้บอกว่าพระแบบนี้เขาเรียกว่าพระอะไรนะฮะอย่างนี้ตีลงที่ไหนอะไรประมาณนี้ นะครับเนาะ ก็หลายๆท่านนะครับถ้าคิดว่า ยังไม่รู้พระอะไรก็ลองเข้ามาชมนะครับเผื่อจะเป็นพระที่ผมได้มาวันนี้นะครับเป็นพระที่ผมได้มาวันนี้แล้วหลายหลายท่านก็อาจจะมีโดยที่ไม่รู้อะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะ อย่างไรแล้วนะครับวันนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับผมหวังว่าคลิปที่ผมทำคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะคลิปหน้าเจอกับผมใหม่กับเซียนตัวใหญ่ คลิปนี้นะครับเซียนตัวใหญ่ขอลาไปก่อนขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ